โอ้โห โหดด้วยข้างล่าง เอ็กแม็กคันนี้โหดจังเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ เนินพิศวงครับ ทีมงานก็มาถ่ายรูป เก็บภาพบรรยากาศ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ไร่ไอปาโจครับ รู้สึกว่าเมื่อยมากเลย เดี๋ยวเรา ไปหากาแฟกินกันก่อน สวัสดีครับ อยู่กับผมนายปราโมทกับช่อง SR ปราโมท Channel นะครับ วันนี้ก็มีทีมงานจากแวงครับ มาชวนไปขี่รถเล่น <laughs> วันนี้ทีมงานก็จะพาวน สุขิรินครับ โอ้โห มากันเยอะเลยวันนี้ <laughs> มันแน่นอน เดี๋ยวทีมงานจะพาไปขี่รถเล่นไปหาที่ถ่ายรูปสวยๆ แล้วก็ จะแวะ กินกาแฟ ไม่รู้ไปแวะร้านไหนเหมือนกัน ไป โอ้แบะแซโคตรโหดเลย ว้าว คันหน้าหายเงียบเลย หลายลำมากเลยทีมงานจากแหวง อาจารย์โน มาเป็นแก๊ง <laughs> หมดยังเนี่ย ทีมงานของเราส่วนใหญ่ก็จะมีแต่รถประเภททัวริงครับ ทัวริง กับ naked นี่เยอะครับ สปอร์ตนี่ มีครับแต่มีน้อยมากเลย <laughs> ไม่มีใครอยากปวดหลังครับ <laughs> เลยพากันออกทัวริงหมด ไปกันต่อครับ วันนี้ทีมงานเราก็จะมีสายซ้อนอยู่สองลำครับ ก็จะมีบอสเทแล้วก็ช่างมารุตของเรา ของช่างมารุตนี่ก็พา ลูกสาวคนเล็กมาด้วยครับ ที่นี่ก็คือบ้านโตโมะ ยูฮู เส้นนี้โค้งโค้งเยอะครับ อาร์ สาม เรานำหน้านี่ <laughs> หายเลย <laughs> จุดแรกที่ทีมงานจะไปก็เนินพิศวงครับ เดี๋ยวเราไป แวะถ่ายรูปแล้วไปพักกันตรงนั้นสักแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็ ไปหา กาแฟกินกันต่อ ถึงแล้วเนินพิศวง นี่ไงล่ะ ไม่รู้มันจะสวงหรือเปล่า ตอนนี้เราก็อยู่ที่ เนินพิศวงครับ ทีมงานก็มาถ่ายรูป เก็บภาพบรรยากาศ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ มาเป็นแก๊ง
Ya, ni masuk penuh pula siap dah nyalik pula. Saat ni dua tu bed dah.
นี่ก็เท่าแก่รองเท้ามือสองครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้
ได้ครับ
ร้านอะไร
ขายขายข้างหนึ่งฟรีข้างหนึ่ง ร้านกาซูช็อป
<laughs>
ตรงนี้ตรงนี้ลูกค้า เต็มเมืองแล้วเออนี่นี่นี่
อ่าตอนนี้ในกลุ่มก็หลายคนอยู่นะ
เออ
อ่า <laughs> สโลแกน
นี่ นี่ได้
ใส่ให้เสียงะเสียใส่ให้เสียเร็วที่สุด
คู่นี้
จะได้ซื้อใหม่
อืม
เออ สาวกเต็มเต็มหมดเลยตอนนี้
ทดสอบเครื่อง
นี่ก็คือลูกค้าประจำที่ร้านของแก
ทดสอบความแข็งแกร่งเครื่องใน ลงไปกองที่ขาเลยเมื่อกี้
อาสามวันนี้ไม่รอเพื่อนเลย
วันนี้วันนี้รีบวันนี้รีบ
คันนี้ทำไมแรงอย่างเลยนี่ ซี บี สามร้อยเนี่ย หมดขอบไปเนี่ย
โซ่ไม่ค่อยดีต้องรีบไปเดี๋ยวเขาทิ้ง
น้องยิ้มหน่อยเร็ว
ยิ้ม mini heart
<laughs> ไบเกอร์จิ๋ว
ไบเกอร์จิ๋ว
ฟอร์ซ่าคันนี้โคตรชิลเลยวันนี้
คนแถวนี้
มานั่งใส่หมวกกันน็อกก่อน หมวกกันน็อกมานั่ง
ไปเดี๋ยวเราไปกินกาแฟกันต่อ
ได้ไงเยอะ
ถ่ายรูปแล้วก็พักผ่อนกันเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางไปที่ร้านกาแฟต่อครับ มาเป็นแก๊งเลยวันนี้ <laughs> แน่นอนจริง <laughs> ดูตูดบอสเฮ บอสเฮหมดขอบอะครับ สายโหดเข้าลิงสายโหด โอ้โห โหดด้วยข้างล่าง เอ็กแม็กคันนี้โหดจังเลย ลุยอย่างเดียวแบยีเรา <laughs> ไปหากาแฟกินกันต่อครับ ตอนที่นัดกันมีแค่ สี่ห้าลำเองครับ พอมาถึง พอมาถึงวันจะออกนี่ มากันเยอะเลย <laughs> แปลกเหมือนกัน ตอนลงชื่อนี่ไม่มีคนครับ พอมารวมตัวกันนี่โคตรเยอะเลย <laughs> ดีเหมือนกัน <laughs> วันนี้ท่านประธานเราก็เปลี่ยนยางใหม่ด้วยโอ้ไม่ธรรมดา โอ้โห ฟอร์ซ่าเรา เลยโค้งนิดหน่อย ขับมาไม่ไกลเท่าไหร่ครับ ตอนนี้เราก็ถึง ไร่ไอปะโจ เป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไป กินกาแฟกันก่อน แล้วก็วางแผนว่าจะไปไหนกันต่อ ไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างบนกันเป็นยังไง ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ไร่ไอปาโจครับ รู้สึกว่าเมื่อยมากเลย เดี๋ยวเรา ไปหากาแฟกินกันก่อน <laughs> วันนี้มากี่ลำไม่รู้เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดโอ้โหสิบสองลำครับวันนี้ มากันเยอะจริงนัดกันห้าคน มาสิบสองลำ ไปกินอะไร เดี๋ยวเราไปหากาแฟกินกันก่อน กินกาแฟกันเสร็จก็ได้เวลากลับบ้านครับ ทริปนี้ก็เป็นทริปสั้นๆของทีมงานแวงไบเกอร์ครับ รอบหน้า มีทริปอะไรใหม่ๆรอติดตามรับชมด้วยนะครับ <laughs> กาแฟปิว กาแฟปิว เอ็กแม็ก ลำนี้โคตรโหด <laughs> รถไม่โหดครับแต่คนขับโหด <laughs> คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ